สวัสดีค่ะ รัตนาเท่าอุดม นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการจากสำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยค่ะ วันนี้มาพบกับทุกท่านนะคะในบทที่ 3 การสุขาภิบาลที่พักอาศัยค่ะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ทุกท่านจะได้เรียนรู้ใน 2 หัวข้อสำคัญด้วยกันค่ะ หัวข้อที่1นะคะเรื่องของความหมายและความสำคัญของการสุขาภิบาลที่พักอาศัย หัวข้อที่2นะคะการดำเนินงานด้านการสุขาภิบาลที่พักอาศัยค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ส่วนที่ 1 ความหมายและความสำคัญค่ะสำหรับความหมายของการสุขาภิบาลที่พักอาศัยนะคะคำว่าที่พักอาศัยก็จะหมายถึงอาคารบ้านเรือนรวมถึงตึก โรงและแพที่มนุษย์จัดสร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในที่อยู่อาศัยก็จะประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ส่วนคำว่าการสุขาภิบาลนะคะ ก็จะหมายถึงการดำเนินการควบคุมปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง แก้ไขสภาวะของสิ่งแวดล้อมที่มีความสัมพันธ์ต่อการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในลักษณะที่ดี ทั้งนี้เพื่อป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพอนามัยค่ะ เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันนะคะคำว่าการสุขาภิบาลที่พักอาศัย ก็จะหมายถึงการจัดการและการควบคุมดูแลที่อยู่อาศัยให้มีความสะอาดและก็ถูกสุขลักษณะค่ะ ความสำคัญของการสุขาภิบาลที่พักอาศัยนะคะ ก็จะก่อให้เกิดความสะอาด ความเป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะของที่อยู่อาศัย เกิดสุขลักษณะที่ดีในการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม เป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและพฤติกรรมอนามัยส่วนบุคคลของผู้พักอาศัย และยังช่วยป้องกันและลดอัตราการเกิดโรคที่มีปัจจัยจากสิ่งแวดล้อม เกิดความปลอดภัยจากการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เกิดสัมพันธภาพหรือบรรยากาศที่ดีในครัวเรือนรวมถึงสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน มีความรักใคร่สามัคคีและร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาสิ่งที่ดี และสุดท้ายคือส่งเสริมให้เกิดสัมพันธภาพหรือบรรยากาศที่ดีในครัวเรือนนะคะ แล้วก็มีการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน มีความรักใคร่สามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ประเทศและเมืองของเราเป็นเมืองที่สะอาดค่ะ ก็ได้เรียนรู้ในส่วนของความหมายแล้วก็ความสำคัญของการสุขาภิบาลที่พักอาศัยแล้วนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะมีแนวทางในการพัฒนาสุขาภิบาลที่พักอาศัยอย่างไร เราไปต่อกันในส่วนที่ 2 เลยค่ะ สำหรับส่วนที่2นะคะ การดำเนินงานสุขาภิบาลที่พักอาศัยนะคะ เราใช้กรอบแนวคิดนะคะของโครงการบ้านสะอาดอนามัยดีชีวีสมบูรณ์นะคะ ซึ่งจะเน้นในการดูแลหรือพัฒนาใน 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่ 1 คือสุขลักษณะโดยทั่วไป ส่วนที่ 2 พฤติกรรมสุขอนามัยในครัวเรือน และส่วนที่ 3 การมีส่วนร่วมด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละส่วนกันเลยค่ะสำหรับส่วนที่ 1 สุขลักษณะโดยทั่วไปในส่วนของบริเวณภายในแล้วก็ภายนอกบ้านนะคะ เราจะต้องพิจารณาในประเด็นใดบ้างค่ะ เราจะต้องดูในส่วนของตัวบ้านนะคะ โครงสร้างอยู่ในสภาพดี มีความมั่นคงแข็งแรงค่ะ ภายในบ้านสะอาดเป็นระเบียบจัดเป็นสัดส่วนและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ภายในบ้านมีการระบายอากาศที่ดี แล้วก็มีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะสำหรับบริเวณรอบบ้านเองก็จะต้องมีการรักษาความสะอาด มีความร่มรื่น แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมขังนะคะ กรณีที่มีการปลูกต้นไม้ภายในบ้านเราก็จะต้องมีการดูแลนะคะ ไม่ให้รกจนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์และแมลงมีพิษค่ะ สำหรับกรณีที่มีการเลี้ยงสัตว์นะคะ พื้นที่เลี้ยงสัตว์ก็จะต้องมีการรักษาความสะอาดแยกเป็นสัดส่วน แล้วก็ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปเราจะไปที่ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ในส่วนนี้เราจะต้องพิจารณาประเด็นใดบ้างนะคะสำหรับตัวเรือนส้วมหรือว่าสุขภัณฑ์นะคะ หรืออุปกรณ์ภายในห้องน้ำก็จะต้องอยู่ในสภาพที่สภาพดีนะคะ มีความสะอาดสามารถใช้งานได้นะคะ น้ำที่ใช้ในห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ก็จะต้องมีความสะอาดแล้วก็เพียงพอและที่สำคัญนะคะ จะต้องไม่มีลูกน้ำยุงลายค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องส้วมนะคะ จะต้องมีการจัดให้มีการระบายอากาศที่ดี แล้วก็มีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะ ประตูที่จะเปิดปิดหรือที่ล็อกด้านในกลอนประตูจะต้องอยู่ในสภาพดีใช้การได้นะคะ สำหรับสภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูล หรือว่าถังกักเก็บก็จะต้องไม่รั่วแตกหรือชำรุดค่ะ แล้วก็สำหรับบ้านที่มีห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้านนะคะ ก็จะต้องไม่อยู่ในที่ลับตาหรือว่าเปี่ยวเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของสมาชิกในครัวเรือนค่ะ ค่ะ เราก็จะไปในส่วนของห้องนอนนะคะสำหรับห้องนอนนะคะ ก็จะต้องมีความสะอาดค่ะ เป็นระเบียบมีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ห้องนอนจะต้องมีมุ้งลวดหรือมีมุ้งที่มีจำนวนเพียงพอกับผู้พักอาศัย สามารถป้องกันยุงและแมลงต่างๆได้ค่ะ ห้องถัดไปนะคะจะเป็นห้องครัวค่ะสำหรับห้องครัวนะคะ บริเวณห้องครัวหรือบริเวณที่ใช้เตรียมปรุงประกอบอาหาร แยกเป็นสัดส่วนสะอาด มีการระบายอากาศดี และมีการจัดวางวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะค่ะ การเตรียมปรุงประกอบอาหารสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร สำหรับอาหารสด เช่น เนื้อสัตว์ ผักสด ผลไม้ ต้องล้างให้สะอาดก่อนปรุงประกอบอาหารหรือว่ารับประทานนะคะสำหรับอาหารที่มีการปรุงสุกแล้วนะคะ ก็จะต้องมีภาชนะปกปิด หรือเก็บในตู้กับข้าวหรือตู้เย็นค่ะ มีการใช้สารปรุงแต่งอาหารและอาหารกระป๋องที่ถูกต้องปลอดภัยค่ะ สำหรับภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่อาหาร ก็ควรที่จะต้องทำจากวัสดุที่ปลอดภัย มีการล้างและจัดเก็บที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปในหัวข้อของน้ำอุปโภคบริโภคหรือว่าน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ เราก็จะต้องมีน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาดเพียงพอตลอดทั้งปีค่ะสำหรับภาชนะที่ใช้เก็บกักน้ำอุปโภคบริโภคนะคะ ก็จะต้องมีความสะอาด มีฝาปิด และรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการจัดการมูลฝอยนะคะการจัดการมูลฝอยก็จะต้องมีการคัดแยกแล้วก็รวบรวมมูลฝอยเพื่อรอการเก็บขนหรือนำไปกำจัดและไม่มีมูลฝอยตกค้างภายในครัวเรือนค่ะสำหรับภาชนะที่ใช้รองรับมูลฝอยก็จะต้องมีฝาปิดมิดชิดสะอาดและเพียงพอต่อปริมาณมูลฝอยที่เกิดขึ้นค่ะ หัวข้อถัดไปในเรื่องของการจัดการน้ำเสียในครัวเรือนนะคะก็จะต้องมีการจัดการน้ำเสียของครัวเรือนนะคะก่อนปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมค่ะกรณีที่บ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือมีท่อระบายน้ำเชื่อมกับรางระบายน้ำสาธารณะนะคะก็ควรมีการดักเศษขยะเศษอาหารก่อนปล่อยสู่รางระบายน้ำสาธารณะค่ะค่ะหัวข้อถัดไปเรื่องของการควบคุมสัตว์และแมลงพาหะนำโรคนะคะภายในบริเวณบ้านของเรานะคะก็จะต้องไม่มีภาชนะนะคะที่มีน้ำขัง ที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะรวมถึงมีการควบคุมกำจัดนะคะหนูแมลงวันแมลงสาบเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ หัวข้อถัดไปในเรื่องของการจัดการสารเคมีและความปลอดภัยนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายนะคะควรมีการจัดเก็บให้มิดชิดแยกเป็นสัดส่วนแล้วก็เก็บให้พ้นจากมือเด็กค่ะ และมีการจัดเก็บบำรุงรักษารวมถึงตรวจสอบความปลอดภัยของสายไฟปลั๊กไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดให้อยู่ในสภาพดีมีความปลอดภัยค่ะค่ะในสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 นะคะก็อยากจะให้เพิ่มในส่วนของพฤติกรรมสุขอนามัยอีก 3 ประเด็นด้วยกันนะคะเรื่องของการล้างมือให้บ่อยมากขึ้นนะคะการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็การเว้นระยะห่างเมื่อต้องออกไปในที่ชุมชนค่ะส่วนที่3นะคะส่วนสุดท้ายในเรื่องของการมีส่วนร่วมด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากเราจะพัฒนาที่ตัวเรานะคะครอบครัวของเรานะคะเราก็จะต้องมีการส่งเสริมหรือมีการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการพัฒนาในด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพในภาพของชุมชนหรือหมู่บ้านของเราด้วยนะคะและเราก็จะต้องไม่เป็นผู้ก่อปัญหาเหตุรำคาญหรือว่ามลพิษสิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการพัฒนาหรือการสุขาภิบาลที่พักอาศัยก็สามารถที่จะไปศึกษาได้ที่คู่มือของโครงการบ้านสะอาดอนามัยดีชีวิตสมบูรณ์ค่ะหรือว่าวิดีโอคลิปของบ้านสะอาดอนามัยดีชีวิตสมบูรณ์แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่เราเพิ่มมาให้ก็คือเรื่องของวิดีโอคลิปการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อผู้สูงอายุค่ะ ค่ะก็หวังว่าองค์ความรู้ในบทที่3นะคะเรื่องของการจัดการสุขาภิบาลที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความหมายและความสำคัญรวมถึงแนวทางในการพัฒนาสุขาภิบาลนะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานนะคะหรือว่าการนำไปพัฒนาในครัวเรือนของทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ